สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอืม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดดูนะคะ วันนี้เรามา reaction เอ็ม วี ตัวใหม่ของใครคะ
ไอบุ
ไอบือ IVE นั่นเองเออ
ไอ กับเพลงที่มีชื่อว่า XOXZ แม่
เฮ้ย แปลว่าอะไรอ่ะ
เอ็กโซ น่าจะเป็น หมวด
XOX หรอเออ
เอ็ก โซเอ็กซ์ แล้ว เอ็กซ์ ซี ล่ะ
Gen Z ไง เออ เป็นการมั่วแบบ Gen Z
หรอ
หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ กูไม่รู้จริงๆบั้มนี้เป็นบั้มที่มีชื่อว่า Ive Secret
Ive Secret
ความลับของ Ive
ทำไมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีอะไรต้องปิดบังอีก <laughs> ฉันเหมือนดู trailer เอ็ม วี มาแล้วรู้สึกว่า ซี จี ฉ่ำ
อาจจะมาไม่ถึง เอ็ม วี
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
หมายถึงว่าซี จี
ซี จี ไม่ถึง เอ็ม วี หรอ
ไม่รู้ กูก็ยังไม่ได้ดูไง ก็เห็นทุก
<laughs> แล้วพูดทำไม
รู้สึกว่าเขาลงทุนไปกับทุกอย่างเยอะมากมี
อ๋อ
มีวิดีโอเยอะมาก วิดีโอ
เออเออเออ
trailer วิดีโอ concept film มีอะไร
อ่า
เรียกว่าเดี๋ยวนี้คือ Starship คอตั้งเลย
ขอตั้ง
เรียกว่างบเยอะ
งบเยอะเหรอ เออ
กับทุกวง เออ ก็เลยคาดหวังว่ารอบนี้ IVE จะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้อัลบั้มของเกาหลีเนี่ย
อืม
เวอร์ชันหลากหลายมาก IVE ก็เป็นหนึ่งในนั้นมีเวอร์ชันกล่องสุ่มตุ๊กตาแล้ว
อ่า อ๋ออ๋อ มีขายตุ๊กตาแล้วนี่เหรอ
ซึ่งเขามีตุ๊กตามาอยู่แล้วของไลน์อะไรเงี้ยแต่รอบนี้คือเป็นอัล
เอออ๋อตุ๊กตาของลาย
อัลบั้มเป็นของอัลบั้มตุ๊กตาเหมือนเหมือนของข้าวเหมือนของอะไรเงี้ย
ของ อ๋อ ของตัวของน้องโดยตรงเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ collab กับแบรนด์นู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่ก็คือแกะออกมาคือจะได้การ์ดน้องแล้วก็ได้ตุ๊กตาน้องไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อ๋ออ๋อมันเป็นกล่องสุ่มใช่ไหม
เป็นกล่องสุ่ม
แต่แล้วคุณอยากได้ของใครคะ
ก็ต้องอยากได้วอนยองเพราะหน้าเหมือนลี่
เฮ้ย
หรอ
ก็จริงนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปเทียบให้เลย <laughs> เหมือนมากอีดอกอ่ะไปดู เอ็ม วี กันเลยค่ะ XOXZ นะคะ IVE ค่ะ
เออ
เฮ้ย นี่ไง ซี จี ฉ่ำมา เฮ้ย สวยนะ หารถยนต์
เอ make make it dream come true เหรอ
อุ้ยชอบชอบแนวเพลงนี้ อุ้ย คนเมื่อกี้ใคร ผมสั้นวันยองเหรอ
เรอี
อ๋อ เนี่ย สวยมาก อืม
เออ เป็นโลกแบบ futuristic
โอ้ อุ้ยพวงมาลัยเก๋จัง
เออแต่ก็หรอเอ้ยเอ้ยฮุก
โอ้ โอ้เนี่ยบอกแล้ว
โอ้
ซี จี ระเบิด
เออวันยอง
เออ
เห็นวันยองแล้วนึกถึงนี่เลย พี่สาวชี <laughs> ก็น่าเหมือนกัน
ดาอาเหรอ อืม เฮ้ย
โอ้ยซีนนี้สวย คนละมูดเลยนะ
เออ
เออมักเนต
นี่
เออ
เฮ้ย <laughs> เลิศจังเลย
<laughs> วันยองสวยอ่ะ
เออ เนี่ยแต่ชอบเนี่ยชอบมากเลย
เออ center นะคะ
เยี่ยวมากเยี่ยวมากแม่
โอ้ยฉันอยากยิงอย่างนี้ได้บ้างแม่ อุ๊ย เลอีเด่นเลยนะแม่รอบเนี้ย
เออ
เออดูผม
ฟาร์มผมเหรอ แต่ฟาร์มผมชีหลุดบ่อยนะเวลาแบบ
โอ้ยแม่มีบริดนะ
ฟาร์มผมเวลา on stage หลุดบ่อยนะ
นี่ล่ะ
ผมจริง เออรอดดีอ่ะ
อุ๊ยอยากเล่นโบว์ลิ่งเลยอ่ะ
มันกิ้งได้เหรอโบลิ่งแบบเนี้ย อืม อู้
ไม่ค่อยเห็นท่าเต้นเท่าไหร่เนาะหมายถึงท่าเต้นดูไม่ค่อยน่าจำเท่าไหร่
นี่ไงจำได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องไปดู choreograph อีกที
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยตอนจบเลิศเนาะ
ไม่จบแล้วเหรอ เฮ้ย จังไง XOXZ
เป็นสาวน้อยแปลงร่างเลยแม่
อ๋อ
อย่างนี้เขาฮิตกันเนาะสาวน้อยแปลงร่าง
สาวน้อยแปลงร่าง เป็นไงบ้างคะอ่ะพูดถึงเพลงก่อนเลยแล้วกัน เพลงมีความแบบ beat ยั่วๆแบบ สับๆแบบเรื่อยๆนึกถึงอันเนี้ย Baddie เลย
ฉันกำลังจะพูดเลย
เฮ้ย
มาพูดกับกูทำไม
กูรู้
<laughs>
<laughs> กูรู้มึงจะพูดอะไร
เหมือน
เออ
มีความรู้สึกคล้าย Baddie จริง
Baddie เนาะ
เป็น Baddie ที่ soft ลง
ใช่ใช่ soft แต่ว่ายั่วแต่
เหมือน
elegant
แล้วเขาแล้วมีคนในพิมพ์ใน
รวย
กลุ่มกลุ่มหนึ่ง
อืมทำไมคะ อะไรเข้าปาก <laughs> ทำไมคะพิมพ์ว่าอะไรคะ
ว่าเพลงนี้ feel เหมือน Baddie กับ Love Dive
อ่าเออเออเออก็มีความ
แบบอ่อม
ทำไมพูดแบบนั้น
ไม่ละเป็น Baddie กับ Love Dive
อืมอืมอืม
เออ feel feel แบบมันมีความแบบหลอนๆแต่ก็มีความแบบ
อ่า
swag อะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่มีความ swag เนาะแต่ว่ามันไม่ได้แบบมีท่อน peak ๆแบบ high note สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นแต่ว่าแบบ
ต้องมีเหรอ
มันต้องมีเพราะว่า vocal เขาฉ่ำจะตายวงนี้
gen ใหม่แล้วไม่ต้องมีไม่ต้องมีหอดแล้ว
ไม่ต้องมีแล้วหรอไม่ได้มันคือเสน่ห์ของ K-pop ไม่มีก็คือไม่ได้
แต่เพลงมันสั้นมาก
สั้น
เออเพลงสั้นมากสองนาทีสามสิบซึ่งปกติเดี๋ยวนี้เขาก็ทำเพลงเท่านี้แหละแต่เราก็รู้สึกว่าสั้นไม่รู้ว่าเพราะอะไรรู้สึกว่ามันเข้าท่อนฮุกเร็วมากออกท่อนฮุกเร็วแล้วก็
เออ เอ้ย อืมอืมอืม
จบเร็วกว่าปกติทั้งที่เวลามันก็เท่าๆกับเพลงอื่นฮุกมันก็ดูไม่ค่อยยาวอ่ะ
ใช่ เออ
ท่อนก่อนเข้าฮุกก็ดูไม่ค่อยยาวหรือว่ามันไปทุ่มให้มันเพราะว่ามันจะมีฮุกถึงสามฮุก
อืม อ่า
แล้วก็มี bridge คือคือมีองค์ประกอบทุกอย่างครบ
เออแต่
ต้องแลกต้องแลกกับท่อนอื่นที่มันสั้นลงไปมากๆไง
อืมอืมอืม
เออ
เฮ้
หมายถึงท่อนระหว่างท่อน pre-chorus อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ฮุกก็แบบ มีแค่ verse เดียวป่ะฮุกอะ
กินไป X กินไป O กินไป O ตตตตต
เออแต่ว่าเพลงเนี้ยยังยังไม่จำเท่าไหร่ไม่เหมือนแบบ Baddie อะไรเงี้ยเนาะที่แบบอามาแบบ
โอ้ยลองได้เลยอ่ะ
ลองได้ใช้แผ่นเสียงประจำเอออันนั้นอาจจะจำได้แต่อันนี้ด้วยความที่มาแบบนิ่งๆยั่วๆอะไรแบบเนี้ยเลยต้องแบบอาศัยการฟังแบบบ่อยๆอาจจะไม่ได้เตะหูตั้งแต่แรกฟังขนาดนั้น
ถ้าเรื่องเตะหูอะไรเงี้ยฉันสามารถเตะให้เธอได้เลย
ได้ฉันเตะปากนะ แล้ว เอ็ม วี ราคาเป็นไงคะ
เอ็ม วี ก็ทุ่มทุนนะ
ทุ่มทุนอุ้ยชอบ เอ็ม วี ช่วงแรกนะที่เป็นอยู่บนรถ <laughs> อยู่บนหลังคารถต่าง
นี่ชอบตอนที่มันจะเปลี่ยน transition เป็นฉากถัดไปแล้วมันจะเป็นอีป้ายมันขึ้นมาน่ะ
ๆเออ อ่ะ
ที่เป็นรถไถขึ้นมาน่ะ
ว้าวเลยเหรอ
ว้าวเลย
ว้าวเลยล่ะ
มันมีการเปลี่ยน
<laughs> ชอบจะชอบเอ็มวี
<laughs> มันเป็นการเปลี่ยนอันนี้เลยเปลี่ยนองค์ประกอบเพลงให้มันหวานขึ้นมาเลย
เออ เนาะแอบนึกถึงเกมอะไรต่างๆเนาะเออ Overwatch ต่างๆ <laughs> นึกถึงอันเนี้ย LE SSERAFIM Perfect Night อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณทรงๆนั้นที่แบบเป็นเกมเป็นเอออะไรอย่างงี้
อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้คอนเซปต์สาวน้อยแปลงร่างก็ฮิตจริง
เออ ใช่ไหมเออ
รู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันมีความแบบมีกลิ่นที่ต่อยอดมาจากความเป็นอาเซดิโออยู่
อ่ะ
อ่ะเนาะอาเซดิโอ
เอสดีโอที่เป็นฮีโร่ ไปรับไปเลยนะหรอ
สุดๆเออ
ที่ไม้คาถานั่นหรอ เออ
เหมือนทีมทำ เอ็ม วี นี่ก็จะใช้พวก โมเดลจากที่ทำกับ aespa กับ All Day แบบนี้ไม่แน่ใจเพราะค่ายนี้เขาชอบทำแบบแบบที่มันเป็น monochrome เป็นอะไรที่เป็นเหล็กๆ
เอาหรอ เออ อืมอืมที่เป็นเหล็กเอ็นเอยเหรอเออ
เป็น มีทราน เป็น transition เยอะๆอ่ะ
อ่าเออเออ
เออเอ็มวีมันจะ transition เยอะๆอะไรเงี้ย
อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับ IVE นะคะก็ใครมีความเห็นยังไงกับ เอ็ม วี XOXZ นะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องดูเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นุกกี้ค่ะ
ไอรีค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
XOXZ yeah.